เราได้ถ่ายเต็มคันแล้วทุกคนโอ้โหดีใจครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ปั๊มปตท.บางปะอินแล้วผม ก็ยังเดินทางเรื่อยๆนะผมก็ออกมาจากบางนาประมาณ
เดินมาขวาเลย ส่งทางพ่อก็ได้ ส่งเสบียงครับผม นี่ โอเค ไปเดี๋ยวแม่บ้านขับรถตามครับผม
ไปครับผม มืดมืดมืดมาก เดี๋ยวไปเจอกันวังไสภูเลยแล้วกันนะครับทุกคน ครับผม
ก็
นี่ ผมมาเจอ FC TikTok ครับ <laughs> ผมมา อันนี้ PT นะครับ
พีทีสำรวจแร่ครับ
สำรวจแร่หนองบัวนะครับ เขามาทักผมเขาอยู่ในตู้พี่ใช่คนใน TikTok คนนี้ไหม <laughs> เขินเลยครับ
ไม่แน่ใจไง
ไม่แน่ใจ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ครับผม วันนี้กำลังเดินทางกลับพิจิตรครับ ก็มาสองคันนี่ ภูมิใจนำเนยครับผม โอ้ งานเที่ยวแรกของผมนะผมย้ายของแม่นะครับผม <laughs> ย้ายของในบ้านแม่นะครับ ของเยอะจัดนะครับผมต้องออกเทรลเลอร์ย้ายของให้แม่เลย เราได้ถ่ายเต็มคันแล้วทุกคนโอ้โหดีใจครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ปั๊มปตท.บางปะอินแล้วผม ก็ยังเดินทางเรื่อยๆนะผมก็ออกมาจากบางนาประมาณ 3:30 นรถติดมากครับผมก่อนลงมอเตอร์เวย์ รถติดจริงๆครับ นี่ ก็ต้องถึงพรุ่งนี้นะครับเอ้ยต้องถึงคืนนี้ทุกคนเพราะว่า พรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันที่21นะทุกคนอาจจะลงคลิปช้าขออภัยนะเพราะว่า ผมยุ่งมากครับเรื่องรถก็ ยังไม่มีเวลาแทบไม่มีเวลาตัดคลิปเลยนะทุกคนเพราะว่าต้องทำเอกสารอะไรหลายๆอย่างนะครับ ขนของแม่ขึ้นรถด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้วันที่21วันที่22เจิมรถนะครับผม เดี๋ยววันเจิมรถก็จะเป็นอีกคลิปนึงนะครับ เราก็จะอยู่ด้วยกันไปแบบนี้เลยครับผมตั้งแต่วันรับรถเจิมรถนะครับแล้วก็วิ่งงานไปด้วยกันนะครับผมขอให้ทุกคนอยู่กับผมแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับผม วันนี้ผมภูมิใจมากเลยผมไม่คิดว่าผมจะแบบ ผมจะได้มาอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็แม่บ้านก็จะขับรถยนต์กลับนะครับเพราะว่าถ้ากลับไปเนี่ยจะไม่มีรถยนต์ใช้ ก็เอารถยนต์กลับไปด้วยนะครับ ก็ได้เอารถใหญ่ไปเจิมนะครับผม ผมภูมิใจมาก เดี๋ยวว่ายรถเสร็จอะไรผมก็จะมาถ่ายรีวิวอีกคลิปนึงนะผม เฮ้ย โอ้ ค่าเหมารถก็ประมาณ500นะครับแม่จ้าง500ครับ <laughs> แม่ยังไม่จ้างเลย ก็ครั้งแรกในชีวิตเลยที่รัดของอย่างนี้นะผมโอ้โหเจ็บมือมากทุกคนยอมรับ พี่ๆที่วิ่งผ้าใบเลยครับผม มือเขาเหนียวมากนะครับผมรัดเจ็บมือเลยครับแค่รัดแค่นี้นะผม ไม่รู้ด้วยครับจะรัดยังไงมัดยังไงนะผมก็ไม่เป็นนะครับ ฝากด้วยนะครับน้องใหม่พี่ๆผ้าใบนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวจะเช็คระบบไฟนะเพราะว่ารถคันนี้ผมเพิ่งขับครั้งแรก ก็ต้องเช็คระบบไฟก่อน เดินทางนะครับผมเพราะว่า มีพี่น้องเขาก็ต้องเดินทางกับเราด้วยนะครับก็มอไซค์รถเล็กอะไรพวกนี้นะผมสำคัญนะครับ บางฝุ่นก็น้อยๆอยู่นะครับรอชมติดตามตอนต่อไปนะครับผม ก็อย่าเช็คระบบไฟครับ โอเคครับเปิดไฟหรี่ปั๊บเปิดไฟหมากนะครับผม ไฟหมากข้างประตูติดครับผม โอ้ไฟหรี่เขียวด้วยทุกคนผมก็ไม่รู้นะเพิ่งเห็นนะครับผม นี่ ติดครับไฟเลี้ยว นี่ บรรทุกเลยติดครับผม ไฟตัวแม่ติดทั้งสองฝั่งนะไฟหรี่ก็ติดทั้งสองฝั่งนะครับ ไฟหรี่ตัวนี้ไม่ติดทุกคน แต่ไม่เป็นไรผมซื้อหลอดเตรียมไว้แล้วแต่ว่าผมอ้าวติดเฉย โอเคครับโชคดีติดก่อนครับ อย่าเพิ่งขาดนะผมอาศัยก่อน เนี่ยไฟหรี่ท้ายติดนะครับ เรียบร้อยไฟเลี้ยวติดนะผมไฟส่องป้ายเราอ่ะ ไฟส่องป้ายก็ติดครับผม เห็นไหม โอ้ ก็ไฟหรี่ทางนี้ติดหมดครับไฟเลี้ยวติดหมด ก็โอเคผมเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะผม คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยอาจจะสัก40 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่า ผมนั่งไปกับพ่อตา <laughs> ผมขับพ่อตานั่งไปด้วยนะครับ นู่นลูกสาวเห็นไหม บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย นู่น <laughs> อยู่ตรงกะหรี่ปั๊มนะครับผม โอเคครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ก็น่าจะถึงประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับตอนนี้
ตอนนี้5:34 นาทีครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อโอเคครับผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนครับ ไปครับผม ก็เดินทางกันต่อครับ เห็นไหม ยังอยู่หน้าอกอยู่นะเพราะว่าผมยังไม่ซื้อที่คาดหัวนะครับ
ออกมายัง
เนี่ยกำลังขยับออกไปครับ
หน้ารถคันนี้มันติดแต่มันออกได้ไหม
ออกได้ออกได้ เดินมาขวาเลย ส่งทางพ่อก็ได้ ส่งเสบียงครับผม โอเค ไปเดี๋ยวแม่บ้านขับรถตามครับผม บำรุงสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วทุกคนผมจะปิดถุงไว้อย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่เข้านี่ผมไม่เอาออกแล้วนะวาซาน <laughs> หยอกหยอกหยอกครับผม ไม่เข้าก็ซื้อกินคือเก้าครับผม <laughs> ก็อยู่เส้นเอเชียครับ
นี่เอาไว้
ไปข้างในก็ได้พอ ท่อมันก็จะเงียบๆหน่อยนะทุกคน
ฮะ
เงียบไหมครับ ท่อเดิมจริงทุกคนเดิมแบบเดิมสนิทเลยครับผม ไฟเลี้ยวยังเดิมเลยครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเดินทางเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้องดูรถคันเล็กด้วยนะครับเพราะว่า แม่บ้านขับนะครับ วิ่งคู่กันไป รถเพิ่งหายติดเนี่ยครับผมเส้นนี้แหละครับ ชวนลูกสาวมานั่งหน้ารถลูกสาวก็ไม่มาครับผมกลัวนะ <laughs> รถคันใหญ่กลัวนะครับ ออกมาได้ยังแม่
ยัง
เอา
ใจเย็น
นะไปก่อนรถเล็กมันวิ่งเร็วกว่า
ไม่ชินกับจราจรคับขัน
ก็ตอนนี้เพิ่งอยู่บางปะอินบางปะหันนะครับผม ก็เหลืออีกประมาณถึงพิจิตรก็ อีกเกือบ200กว่าโลครับเกือบ300โลนะครับผม ก็จะวิ่ง ถนนบางปะอินเนี่ยเอ้ย ถนนเอเชียนะครับไปยัน แยกตากฟ้านะ ที่จะวนไปตากฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นน่าจะมืดแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็5 โมงแล้วครับจะ6 โมงแล้วครับ อ่างทองอีก49 กิโลนะครับผม เดี๋ยวที่คาดหัวเดี๋ยวยังไม่ได้สั่งมานะครับกับ ผมเดี๋ยวดูก่อนครับที่คาดหัวกับ ที่แขวนตรงคอนี่จะแบบว่า แบบไหนจะได้อรรถรสกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวต้องกะลองกะดูก่อนนะครับ เพราะว่าอันที่คาดอกเนี่ยผมมีอยู่แล้วที่ใช้กับโทรศัพท์นะ ไปครับผมขออนุญาตเดินทางครับผมก็จะได้เก็บบรรยากาศได้น้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงแยก วนเข้าตากฟ้าผมไปขออนุญาตเดินทางครับ
ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ไผ่สาลีเลยนะครับผม ฝนตกหนักมากครับผม นี่ครับ สถานก็มืดแล้วผม แล้วก็ ผมไม่มีไฟขาวด้วยนะเนี่ย โอ้โห รถเก๋งเหยียบน้ำใส่ครับ ตกใจเลยผม เนี่ย ก็ได้จะถึงบ้านประมาณ 5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่ม กว่าๆเพราะวิ่งเร็วไม่ได้เลย รถก็เพิ่งขับครับยังไม่ชินเท่าไหร่เนาะเบรกหางก็เลยว่ายังไม่ตั้งด้วยทุกคน แต่ความรู้สึกว่ารู้แล้วครับว่าเบรกหลังเบรกหางห่าง แล้วก็ไม่กล้าไปนะครับก็ปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไปตั้งที่บ้านนะครับตั้งเบรกหาง เพราะว่าต้องไปจัดให้รถให้เรียบร้อยนะผมเช็คว่าเบรกนะครับตั้งเบรกหางดูจระบีหางด้วยนะ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางเรื่อยๆก่อนนะครับ พอดีฝนตกหนักด้วย ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวทุกคน โอ้ย โอ้ย ไปครับผม มืดมืดมืดมาก เดี๋ยวไปเจอกันวังไสภูเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็ หนองบัวอีก19 กิโลครับ พิจิตรก็น่าจะเหลืออีกประมาณ100 กิโลนะ โอเคครับผม
ครับผม นี่ ผมมาเจอ FC TikTok ครับ <laughs> ผมมา
ผม
อันนี้ PT นะครับ
พีจีสำรวจแร่ครับแร่ครับ
สำรวจแร่หนองบัวนะครับ เขามาทักผมเขาอยู่ในตู้พี่ใช่คนใน TikTok คนนี้ไหม <laughs> เขินเลยครับ
แต่ไม่แน่ใจไงพี่
ไม่แน่ใจเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้ วันนี้เมื่อกี้เขาขอถ่ายรูปผมก็เลยขอถ่ายวีดีโอกลับนะ
ให้มาเติมได้นะครับมาอุดหนุนกันหน่อยครับ
ครับ ได้ ครับโอเคครับเดี๋ยวก็ได้ผ่านมาบ่อยแถวนี้นะครับ
ครับพี่
ครับ ก็ดีครับมาจอดเช็คของฝนมันตกแรงนะครับก็เลยมาดูของนะครับ ระหว่างเดินทางกลับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับแม่บ้านก็เข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ครับผม โอเคครับผมเนี่ย เดี๋ยวไปเจอกันใน YouTube
ครับผม
โอเคครับผม
ครับผมตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะครับเหลือแค่2 นาทีนะครับผม ก็เลยแยกวังงิ้วมาแล้วผม ก็ใช้ความเร็วได้แค่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม เพราะฝนตกหนักมากครับ ก็ไม่ให้แม่บ้านนำหน้าไปนะครับผม ตกหนักจริงๆครับตลอดทางนะครับตั้งแต่เลี้ยว บางปะอินมาเลี้ยวมาทางโน้นนะครับผม บ้านเนินม่วงนะครับตอนนี้ โอ้ ใช้ความเร็วไม่ได้เลยครับ ไม่ได้รีบครับผมไปเรื่อยๆมืดมากๆ ก็อีกประมาณ40 กิโลก็ถึงแล้วนะครับผม 30-40 กิโลนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตเดินทางก่อนครับฝนตกหนักจริงครับ โอ้ถึงแล้วครับผม วังไซพูนครับ ดูรถดีๆ โอ้โหฝนตกหนักมากคน ขอไปก่อนนะ มาแล้ววังไซพูนนะผม ครั้งแรกครับผมที่ขับหัวลากเข้าบ้านครับ โอ้โห ก็ถึงแล้วนะผมโอ้ย วิ่งเร็วไม่ได้แล้วฝนตก ที่มาที่บ้านฝนยังไม่ตกครับ ข้างๆมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะเพราะว่า ห่วงแม่บ้านขับรถนะครับ เพราะ ขับกลางคืนด้วย โอเคครับผมไหมนะครับ ก็คลิปนี้ผมถึงเรียบร้อยแล้วผมก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมจนจบนะครับผมก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คลิปต่อไป คลิป หน้าเป็นเจิมรถนะครับผม เจิมรถก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมอันนี้ก็เดินทางมาแค่พอว่าได้ถ่ายคร่าวๆนะครับผมก็ ต้องห่วงกันหน้าครับผมเก็บภาพได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมก็ถึง ประมาณกี่ทุ่มเอ่ย ถึง 4:50 นะครับผม ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายมืดหน่อยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม
ถึงแล้วครับผม นี่ครับบ้าน อันนี้ก็จะเป็นบ้าน แม่บ้านนะบ้านแฟนห่างกันไม่ไกลครับผม ก็ถึงจอดเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาปิดภาพนิ่งให้นะครับว่า ตอนนี้มันมืดเนาะเดี๋ยวมาปิดภาพนิ่งให้พรุ่งนี้นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับผมฝันดีทุกๆคน